ยอดขายตั๋วล่วงหน้า200 ล้านภายใน4 วัน
หวยเจ๋ง เจ้าคิดว่าในแผ่นดินกว้างใหญ่จะมียอดฝีมือมากแค่ไหนกลยุทธ์ของสุดยอดฝีมือ จะประลองกันยังไง จะเป็นใหญ่ได้ยังไง
วรยุทธ์จงหยวน ลึกซึ้งไพศาล ยอดฝีมือในหมู่ยอดฝีมือ จะสามารถกอบกู้วิกฤต ต้านทานทหารหมื่นอาชา
โอ้ยฝ่ามือนี้ข้าไม่เคยเห็นอาจารย์เจ้าใช้มาก่อน
มหากาพย์ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากผู้กำกับฉีเคอะ ยุทธภพกว้างใหญ่มียอดฝีมือมากมาย ผู้มีวรยุทธ์สูงส่ง อาจไร้ความเมตตาสงสาร ส่วนผู้ที่มีวรยุทธ์ต่ำต้อย ก็ไม่แน่ว่าจะไม่อาจผดุงคุณธรรมผู้โสทุกท่านพวกท่านมาได้ยังไงเนี่ย
พัทยาจกได้รับพิลาบสื่อสารให้มาช่วยจอมยุทธกล้วยอีกแรง
ไปได้
เซียวจ้านเป็นก๊วยเจ๋งจวงตาเฟยเป็นอึ้งหยง
ว่าครึ่งชีวิตของข้าทำสงครามจากเหนือจรดใต้เผชิญหน้ากองทัพมากมาย ผ่านสมรภูมินับไม่ถ้วนนึกไม่ถึงว่าแผ่นดินอันกว้างใหญ่จะมีเรื่องพิสดารมากมายถึงเพียงนี้
มังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่
ข้าดีใจที่ท่านฟื้นขึ้นมา ท่านเป็นความหวังเดียวของพวกเรา